เป็นไรลุง น้องเมาคีหายเหรอ เมาคี เมาคี นู่นนู่นนู่นใช่น้องเมาคีป่ะ ผมว่าใช่นะ ลุงเจอแล้วใจเย็นแต่ตองตก ลุงค่อยๆเดินนะ ผมได้ยินเสียงพักหนึ่งนะ คนป่า ไม่รู้พ่อน้องทาซานเป็นไร หาเสื้อผ้าชุดใหม่ให้แกใส่นะ เป็นไรลุง เป็นไร เป็นไร เดินมีเซอร์ เป็นไรลุง ฮะ เป็นไรครับ เป็นไรลุงเป็นไรโดนอะไรต่อย หนาวเหรอเสื้อกันหนาวก็ให้แล้วเนี่ย เป็นไรครับ ดีพ่องหลาน ลองเดินตามเข้าไปที่เขาร้องไห้นานแล้วนะ ผมได้ยินเสียงร้องไห้ เป็นไรลุง แกร้องไห้ใหญ่ ทาซาเอ้ยเมาคีอะ น้องเมาคีให้ น้องเมาคีให้เหรอ ตอนนี้เมื่อน้องเมาคีจะหายนะลุงแกร้องไห้ใหญ่เลย เมาคี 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 ตอนนี้ดูเหมือนน้องเมาคีจะหายว่ะบาส ว่าที่ลุงแกร้องไห้พักหนึ่งอะนะจะน้องเมาคีหาย เมาคี ไป ลุงพาผมไปหน่อยว่าน้องเดินไปทางไหน น้องลงทางหรือเปล่า ไป ไปกับผม เย่ บาสไป น้องเดินไปทางไหนคือพี่ FC ครับตอนนี้น้องเมาคีหายนะ งานยาบเลยทีนี้ เดี๋ยวเอากูคุยช่องเออบ่ะ นี่ภาษาที่ไหน นะทั้งยอมมึงจ่อ ดีทั้งยอดีลู่ เมาคี น้องตกน้ำเปล่า เมาคี เมาคี ลุงนำเลย เมาคี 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 เย่บอกว่า โอ้โหแหละ เย่ อ้าวลุงไปไหนละ น้องเมาคี แกเรียกใหญ่นะ ฝนก็ตก เมาคี ลุงแกเดินตามหาลูกใหญ่เลย ช่วยกันเป็นกำลังใจด้วยนะพี่ FC เมาคี เมาคี ลุงไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวก็เจอช่วยกันตามหา เล่นแถวนี้หรือเปล่า โอ้โห น้องเมาคี แยกย้ายกัน มึงเจอกันเลยเหรอ ดูแกตามหาลุงคนนั่งสารนะพี่ FC นี่มาทางนี้ลองแยกย้ายกัน เมาคี
ก็คือผมกำลังจะ
โอ้
นะ
เตะน้ำอีก
แต่ก็ได้ยินเสียง พ่อของน้องเมาคี
คือพวกผมได้ยินเสียงพ่อแกโวยวายนะที่แล้วว่าทะเลาะกัน
เลย
พวกผมก็เลยเดินมาดู
วิ่งขึ้นมา
เมาคี
โอ้พอแล้ว
เมาคี พ่อแกก็เดินมานี่ น้องเมาคี
น้องอยู่นี้เปล่าวะเบิร์ด
หมามันเหยียบงู ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ โหเหมือนงู
ไม่น่าจะอยู่หรอก น้องเมาคี
ไอ้เบิร์ด
เมาคี
อ๋อคิดว่าตะขาบ
เมาคี ไม่ต้องร้องลุง ผมช่วยตามหา คือน้องแกก็พ่อแกร้องไห้ใหญ่อะ น้องเมาคี ผมก็ไม่ได้ค่อยมายุ่งนะเพราะว่าผมอยากให้แกใช้ชีวิตส่วนตัวก็รู้แกสองคนคือไม่ค่อยอยากจะรบกวนแกนะบานนะ
ใช่ครับ
เราก็เข้าใจแบบกลัวแกแบบกลัวเราเข้ากลัวเราอะพี่ FC เข้าใจไหมผมแค่จะแบบมาคอยดูแลบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนมากก็แกใช้ชีวิตกันเอง เข้าป่าเนี่ยเอามาให้กินบ้างนะครับ เมาเค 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 ขึ้นไปดูบนดาดฟ้าไหมบัส เพื่อน้องแกจะแบบไม่เคยเจออะไรขึ้นไปเล่นป่ะมึงขึ้นไปดูดิ เจอไม่เจอบอกกูด้วยนะ น้องเมาเค อยู่ไหน หรือไม่ท้องพ่องคูณเหรอวะ มีใจในคอนทางนั้น เรือพ่องเดือดอะนะ ไม่ย้ายพ่องคูณเหรออะ เมาเค แจ๊จะรู้ว่ะ เจอว่าบาส ตอนนี้ก็ดึกนะพี่ FC แค่มันเป็นคืนพระจันทร์สว่างนั่นน่ะ
ไม่เจออะไรเลย
เพ่
แล้วมึงเจอปะ
เฮ้อ เสียงอะไรวะ น้องเมาคีครับ พ่อแกคือเดินแบบไม่มีชีวิตชีวาแล้วอะ มึงจ้า มัน เออร์ลี่ดูเลยกล้อง ดูแกแบบเดินเหมือนคนสิ้นหวังเลยพี่ FC ครับ คือตอนนี้เราน่าสงสารแกมากเลยนะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะ ว่าจะเจอหรือเปล่า
ใช่ น้องอยู่บนต้นไม้ป่ะ
น้องแกไปขึ้นแล้วมั้งดึกดึกดื่น มึงโจ้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็เจอใจเย็นๆอย่าร้อง น้องเมาคี กลัวน้องจะหลงทาง เพราะแถวนั้นน้องไม่เคยมา กลัวน้องจะเดินเล่นอ่ะ เพราะน้องแกบอกน้องแกมาทางนี้แหละ
กบ
นี่ เจอไหมลุง เดี๋ยวยามึงจ่อ มึงจ่อ จะตั้งพ่อ ชื่อพ่อน้องเมาคีว่าอะไรดีครับพี่ FC เดี๋ยวเชีย ลวดหนามลวดหนามอย่าไปจับอย่าไปปีนลง ท้องยี่ ไป ลงไปดูแถวบ้านก่อนเพื่อนน้องเมาคีกลับไปที่บ้านแล้วมั้ง น้องเมาคีกลับไปแล้วหรือเปล่า โอเค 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 เจอไหมลุง ลุงแกเหมือนยืนเศร้าเลย เมาคี น้องไว้ไหนวะ ลุงไม่ต้องร้องเดี๋ยวก็เจอ เฮ้ยนู่นไงใช่ปะ มึงโจ้ลู่ใจจะรู้รีปะ นู่นใช่น้องเมาคีปะ ผมว่าใช่นะ ใจจะรู้เพ่ๆวะ เฮ้ยพ่อน้องรีบวิ่งเลยวิ่งไปดูเร็ว เจอน้องแล้ว น้องอยู่บนดาดฟ้าชั้นนี้ เมาคี ระวังระวังร่วง เมาคี เมาคี ครับ ถือกูจะแบกน้องลงน้องนอนหมดสติอยู่ เมาคี เสียงเดินมีเซอร์เอ้ยเมาคี เจอแล้วลุงเจอแล้วใจเย็นแต่ตองตก เจอแล้วลุง คือตอนนี้เราเจอแล้วพี่ FC น้องนอนหมดสติอยู่ ไหนผมจะอุ้มน้องเองลุงเดี๋ยวผมจะอุ้มเอง เยชูเดเว่มึงจ้อ เยชูเดเว่ เดี๋ยวผมถือเอง คือน้องตัวหนักมากนะ ลุงค่อยๆเดินนะ เหมือนน้องเราเมาคีน้องเมาสติอยู่ตรงนี้นะพี่ FC ใช่ครับ ไม่รู้ว่านอนหมดสตินานหรือยังนะ บาส โอเค โอเค เดี๋ยวบอกอะไร โอเค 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 โอเค
เดินมิเซอร์ขวา
เดี๋ยวผมคุยช่องทางนี้ โอเค
เมอเพอนะเดินอมิเซอร์นะเพออเพอ
มีดอง มีดองที โอเค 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 เรา เหมือนพ่อแกจะพยายามเรียกเองนะ คือตอนนี้ผม ไม่รู้จะทำไงดีเลยเดี๋ยวคุณจะเพอกู้หลังแกทา เตะครัว เกทา เฮ้ยแกตื่นแล้ว ท้องเนี่ยพูดนะ ท้องจอง เหมือนแกตีลูกแกนะเหมือนลูกแกดื้อหรือเปล่า เหมือนแกตีไปถ่ายไกด์เดี๋ยวเขาลงกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ถ่ายไกด์ก็ใจตัวลูกดิ นี่พอใหญ่เลยทีนี้ เมาคีระวังระวังเมาคี เมาคีระวัง เมาคีระวังงู น้องเมาคีระวัง ตอนนี้เราเจอน้องแล้วนะ ลุงรอบหลังอย่าให้น้องไปไหนคนเดียวนะ ลุง เพียง รีเดอร์เยอะ เดี๋ยวคุยชงยิ้ม โอเค เดินช้าๆ โอเค โอ้แกวิ่งใหญ่ เหมือนโมโหพ่อนะ ดูเหมือนจะโมโหพ่อนะบาส
เหมือนแกจะโมโหพ่อใช่ปะ
ใช่ ดูคล้ายๆเหมือนน้องจะโมโหพ่อ โอเค จะโมโหพ่อได้ไงพ่อเป็นห่วง
ก็มีอเพนน่ะอีได้มา
มา โอเคค่อยๆเดิน เหมือนน้องจะเคืองพ่อนะ พ่อตีเมื่อกี้วิ่งหนี มาโอเค ไม่น่ารักเลย น้องโอเค เดี๋ยวกิซูทอมคูนะ น้องเดินไปแอบพ่อตรงนั้นแล้วนะพี่ FC ผมเจออยู่โมคีออกมาเลย พี่เจอ ดูน้องไปแอบพ่อนะเหมือนกลัวพ่อตีหรือเปล่า
ไหน ไม่ใช่
เยนะเมื่อเย ลีทองนะพูเหลืองคือทองนะพูเมื่อกูคุยช่องเบอร์ เมื่อยหลัง เมาคีออกมาเลยเด็กดื้อ พ่อแกไปตามดึงออกมาแล้วนะเหมือนจะโมโหลูกแกนิดนึงนะ แกทำอะไรกันวะทีนี้ ตีเหมือนจะตีลูกว่ะ เหมือนพ่อแกจะตีน้องนะ
เราถามว่าอย่ามาเวเยอะแล้วครับ
เบอร์เวเลยครับชู เมาคีไม่น่ารักเลย ลุงพอแล้วไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้วลุง ลุงไม่ต้องตีแล้วบาไปห้ามลุงดิ เพื่อนเดียวของคุณช่วงนี้เบยเอามึงจ้อเบยเอา เก็บมือมานอน ดึกแล้ว บ้านมากวาดตรงนี้ให้แกดิ เหมือนน้องงอนพ่อนะ ดูดิ ไม่ต้องงอนเลย
อ๋อถ้าว่าเยอะนะ
ดื้อจริงๆ ดีนะลุงดีนะพ่อหนูขึ้นไปตามพวกพี่ ไม่งั้นพวกพี่หาไม่เจอแน่
เดี๋ยวถ้าอยู่ครับ ทำไมอ่ะ
นอนนอน เหมือนน้องแกชอบช้างนะ ชอบช้างเหรอ เหมือนงอนพ่อพี่ FC ดูมานอนตรงนี้เลย เหมือนงอน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ตัดผมให้ นี่เลยไม่รู้ในก็ดู ตอนนี้เราก็เจอพ่อน้องเอ้ยไม่ใช่ เราก็เจอพ่อน้องเป็นที่เอ้ยน้อง มอคีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนแกจะนอนกันตรงนั้นสองคนนะเหมือนพ่อจะเข้าไปงอนนะโคตรน่ารักอะผมบอกเลย โอเคครับพี่ FC ก็ไม่มีอะไรมากละเดี๋ยวเราเก็บกวาดตรงนี้เสร็จก็จะเดินทางขึ้นไปนอนแล้วเหมือนกันนะเพราะมันก็ดึกแล้วนะครับ
ใช่
โอเคครับพี่ FC ยังไงพวกผมขออนุญาตเดินทางขึ้นไปเตรียมตัวนอนพักกันก่อนนะกวาดให้แกเสร็จแต่นี้ก็เจอละดูพ่อแกก็นอนนู้นแล้วผมก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แกแล้วนะ FC ครับคือได้หาเปลี่ยนเสื้อผ้าดีๆให้แกใส่กันละ นะ นี่ก็จะประมาณนึงนะครับ คือผมให้แกที่พักอาศัยเนี่ยคือค่อนข้างดีนะผมพูดเลย ไม่มีแบบชำรุดคล่องแคล่วอะไรนะครับ คือให้อยู่ดีหมดนะครับเสื้อผ้าที่หลับที่นอนของกินของใช้ผมหาให้หมดนะครับคือผมไม่มีเอาเปรียบแกแม้แต่นิดเดียวนะผมหาที่อยู่แบบดีๆให้เลยพัดลมมีครบไฟเฟยครบหมดนะครับ ก็ผมไม่ได้แค่มาพูดให้ฟังนะกลัวพี่ FC ท่านอื่นจะบอกว่าให้มาอยู่แล้วให้มาอยู่ที่ลำบากอีกเหรอไม่ลำบากเลยนะครับที่อยู่เนี่ยคือสบายแล้วนะ FC ผ้าห่มที่นอนมีให้ครบนะครับยังกับ รีสอร์ทเลยอ่ะง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าบัส
ใช่
ลงผมขึ้นไปแล้วมีอะไรก็ขึ้นไปเรียกผมได้เลยได้ตลอด24ชั่วโมง มึงจ่อโอนได้แล้วนะลิกูเยอะมึงจ่อ เนลีดังเถีย เมาคีอย่าหนีพออีกนะ ได้ยินเปล่า ใจนะเพอเยอะเมาคี โอเค ไป
ไป
ผมขออนุญาตเดินทางขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนครับพี่ FC
ไป
ล้าพอสมควรละ นี่นะที่พักของคุณลุงนะเราไปดูที่พักของผม ก็ไม่ได้อยู่ในขั้นลำบากนะครับแต่ผมเองผมชอบอยู่บ้านแบบนี้นะพี่ FC มองว่า จนก็แล้วแต่แต่ผมเองผมชอบอยู่แบบจนๆเนี่ยแหละ
ใช่
นี่นะครับ นี่คือบ้านของผมเลยนะเป็นบ้านไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ยแหละ
ใช่
FC ทำเอง นะ
ใช่
ทำกันเอง พ่อกับแม่แล้วก็ผมช่วยๆกันทำ
ว่า ใช่แล้วอยู่แบบนี้คิดว่าแบบสบายแล้วอะนะ
นะ ใช่พอมีพอกิน
ใช่ครับ
นะครับไม่ได้ร่ำรวยมาก
ใช่
แล้วก็มีปลูกผักสวนครัวกินกันเองนะตอนเช้าๆก็จะมีน้องเมาคีมาวิ่งเล่นแถวนี้เดี๋ยวผมตอนเช้าๆผมจะถ่ายน้องเมาคีให้ดูนะอัปเดตอาการน้องนะครับ มี PPFC ท่านไหนอยากทราบอะไรก็คอมเมนต์บอกมานี่นะดู นี่คือ สวนบ้านผมเองนะครับปลูกพวกมะเขือ พวกกล้วยพวกผลไม้ต่างๆทุเรียนมะม่วงมีหมดแต่มันยัง บางอย่างก็เก็บเกี่ยวได้บางอย่างก็เก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับ
ใช่
โอเคนะครับพี่ FC ก็ตอนนี้เราก็เจอน้องเมาคีกันละ ผมกับน้องบาสนะก็ไม่มีอะไรมากก็จะขอตัวเตรียมตัวเข้านอนกันก่อนเดี๋ยวผมจะกล่าวว่าจะอาบน้ำอาบท่าอีกนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ FC ครับในเรื่องนี้นะคือเมื่อกี้ผมก็รู้สึกสลดใจ นะเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันทำไมดูแลไม่ทั่วถึงนะผมเองผมรู้สึก เสียใจนิดนึงเมื่อกี้ที่น้องหายไปถ้าไม่เจอเนี่ยผมรู้สึกผิดมากๆนะครับดีเจอน้องที่รีสอร์ทฝั่งนู้นนะเป็นรีสอร์ทห้วยข้าวหมูแคมปิ้งนะครับก็พื้นที่สวยมากตอนนี้มาพักผ่อนกันได้ น้ำห้วยธรรมชาติสวยกางตุงกางเต็นท์ได้หมดนะครับ ก็ดีเมื่อกี้ไปเจอที่รีสอร์ทตรงข้ามนะครับเขาใจดีนะเจ้าของรีสอร์ทเป็นกันเองมากนะครับใจดีมาเที่ยวกันได้นะพี่ FC ห้วยข้าวหมูแคมปิ้งนะครับผมก็ไปเจอแกตรงนู้นก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวเข้านอนก่อนส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ FC ครับ